อยากจะใช้ วี ที อาร์ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตุกจังตุก
อิดจะเอาจิอิดจะเอา บี ที อาร์
อี พี อาร์
ข้างล่างข้างล่าง
อันนั้น จี ที อาร์ เดี๋ยวนั้นเพื่อนเรา
อ้าวเหรอ
ยิงไปได้
อุ้ยหัว
มองไม่เห็นอะ
มึงไปฆ่าสิบห้า
หัวเกือบแตก
มันมองไม่เห็นชื่ออะ
ไอ้ฟ้าฟ้ามันมันไม่ขึ้นอ่ะ
เนี่ย อันนี้ไม่ใช่เพื่อนละ
เข้าทางนี้นะเดี๋ยวจะเข้าทางโน้น
แล้วแต่
เข้าทางหน้าเข้าทางหัวเครื่องดีกว่าไป
อืม
เดี๋ยวโยนไฟลงไปก่อนนะ เช็คกระสุนก่อน ยี่สิบสามนัดพร้อม
อ่า
เฮ้ยตัวประกันตัวประกันตัวประกัน
ผ่านเหรอ
ตัวประกันตัวประกัน เฮ้ยเดี๋ยว
หัวแตกลงมาเลยลงมาเลย
นี่มันเดี๋ยว
ทหาร
โซเวียตเหรอ พวกโซเวียตเหรอ
มันเป็น เวสเกียของอเมริกานะ เนี่ยหมวกแคปบ้าของอเมริกาด้วยเนี่ย
เออวะ
ตาย
โอ้ยง่ายอยู่เนี่ยด่านเนี้ยกูระเบิดอีกนี่วะ
มีเวลาห้านาที เออ
ฮะ อะไรวะ
เอาระเบิดยัดใส่จิน ซี เอ็กซ์ หรือกระแทกประตูแรงเกินอ่ะ
เดินผ่านทาง แล้วพื้นไม่เนียนกับเชือกเลยเฮ้ย
เกมบั๊กเกมบั๊กเกมบั๊ก
แต่มันขึ้นรูปไดนาไมต์นะ
โอ้เสียงติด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 อยู่ข้างล่าง
เนี่ยเนี่ยสะดุดตรงเนี้ย แตะ
หมดแล้วทีแล้วก็ เอาตัวประกันออกไปจบไปยังว่าด่านเนี้ย
อืม
หมดแล้วเนี่ย
คอมพิวหมดแล้วก็กัดค่ายหมดแล้วไง
เออ
ปะ
นี่ไงมันมองไม่เห็นเนี่ยระเบิดเนี่ย
เออ
ตัวประกันอยู่หัวเครื่อง
ที่เหลือก็เอาแอร์ไอ้หนุ่มนั่นออกไป
เนี่ยสะดุดระเบิดหน่อยดิคนอื่นเขาโดนกันหมดแล้วเนี่ย
เย็บใช่โดนระเบิดหน่อยไป
<laughs> จะบ้าหรือไง มันไม่ใช่ของที่มันควรโดนระเบิดเลยนะเฮีย
มาโดนเขาโดนกันหมดแล้วเนี่ย
ก็โดนกันหมดแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันเล่า
โดนทุกคนดิ <laughs>
โอ้ย ลงทุนเนาะ
อันนี้ออกทางเมื่อกี้ก็ได้
ออกตรงนี้แหละใกล้ดี
แล้ว ทางตันนี่
ก็ทางเมื่อกี้มันมีทางเปิดอยู่
อ้าว ทางไงวะ อ๋อ
จะโพสเลยเนี่ย
นึกว่าจะรอดได้กลับบ้านแล้ว แต่มันจบไวจังวะ
<laughs> ส่งไปไอ้อีกด่านหนึ่งไง
งั้นเล่นเล่นในระดับยากยากสุดเลยเฮียปรับให้ยากสุดเลยเฮีย ด่านเนี้ย
All enemies have been neutralized.
ห้าสิบแต้มว่ะ
ห้าสิบห้า
ไปอีกด่านท้ายละ Paradise City แล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยไปเล่นใหม่ดีกว่า สนุกดีว่ะ
อืม
แต่มันง่ายไปหน่อยวะ
ก็มึงเล่นไปแล้วอะ
ง่ายไป
เล่นไปกัน
แตก แตกไปหลายคนดูกัน
อืม ง่ายนะ ง่ายง่ายเลยไม่เห็นยากเลย ก็ตายไปหลายสิบตัวแล้วถ้านับได้อะ ว่าช่วงนี้ต้องเริ่มเล่นบิตคอยน์แหละสักพักใหญ่เลยว่ะ
เนี่ยจอยเข้ามาอย่าง
ครับ เธอดูล็อบบี้แล้วก็กดจอย อ่าโอเค
ว่าแต่นี้น่าจะยาก มันให้เราจับอ่า จับเป็นจะจับเป็นหรือจับตาย เอ หน่วยวางระเบิดพิเศษเหรอกับ อาซาอาซูริเหรอ อามัดอาซูริ อิบราฮิม มอสตาฟา เหี้ยเนี่ยบาร์ฟิกบาร์ซิโกอิงดัง นี่แหละที่กูต้องการฝนตกด้วย โอ้โหสี่สิบเจ็ดตัว
โอ้โห
เอ็ม พี ห้า ใช้ เอ็ม พี ห้า ใช้ เอ็ม พี ห้า
ไอเนี้ยบอกว่า ไอเนี้ยบอกว่า
ไนท์ไนท์วิชั่นไนท์วิชั่นไนท์วิชั่นกับยู
อ่า เอ็ม พี ห้าก็
ซี
เอ็ม พี ห้า อ่ะกูจัดให้
เอ็ม พี ห้า เอ็ม พี ห้า เอ็ม พี ห้า ต้องใช้ เอ็ม พี ห้า เท่านั้น เดี๋ยวค่อยไปเลือกตอนจุดเกิดเอา
Plan the execution.
โอ้โหเป็นอาคารนี่เลยเหรอ
อืม
เยอะไปไหม
อ่าเกิดทางไหนดีวะเนี่ยเกิดนี่ดีกว่าเกิดนี่เกิดนี่
เรื่อย
rear gate entry rear gate เดี๋ยวเราจะเดินปิดไฟก่อนแล้วก็เราก็เดินไปทางนี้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 เดินเดินผ่านตรง
โอเค
นี้แล้วเราก็เดินไปทางนี้ตรงนี้อย่าง
Deploying in ten seconds.
โอเค
นี้โอเค
เฟิร์สมึง
เข้าใจนะ
ไปเกณฑ์คนมาให้ได้ไอ้เหี้ยตึกเยอะขนาดนี้นะ คนเดียวต่อให้คนเดียว one man army ก็ไม่น่าไหว
ๆเอ๊ะ
โอเคใส่ night vision ด้วย
เบาซิก going down
ค่อยๆเงียบๆไว้อย่าให้มันตื่นนะทางนี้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 เดิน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 ข้างหน้าข้างหน้าหนึ่งข้างหน้าหนึ่ง
เออ เดินช้าๆสุดแล้วตอนเนี้ย ไม่ดี เดินระดับสาม
อะไรไหม
เออ
อะไรไหม
เอาเลยเอาเลยสวย
เฮ้ยเฮ้ยตัวนู้นตัวนู้น
ชั้นสองชั้นสองโอซามาโอซามาโอ้โอ้
อีกไหม
มันบอกมันยอมแล้วมันยอมแล้วมันยอมแล้วตัวนั้นยอมแล้วอย่ายิงนะกลางถนนนะ
โอเคในอาคาร
ดับไฟแล้วนะ
โอเค
ศูนย์หมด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 มึงเป็นตำรวจจริงปะเนี่ย
ตำรวจไง
ตำรวจหรือหน่วยรบพิเศษไอ้เหี้ย
เออ
ตำรวจหรือทหารวะ
เนี่ยรับทุกหน้าที่เลย
โอ้โหขึ้นมาบนนี้แม่งมองยากเลยลงดีกว่าอ้าวลงทางไหนเนี่ย
ทางเดิม
เคลียร์ทีละตึกเลย
เสียงเสียงเสียง
ก็ใช้อะไรวะ Unreal Engine เหรอ
มันก็ใช่
ที่สุดหมดสุดหมด เบาเบาติดมือไปขนม จับแล้วจับแล้ว
ตึกตึก
โอเค
โอ้ย
โอ้กูโดนยิงตาย
ตรงไหน
ไม่รู้อ่ะ มันไกลมากเลย มันต้องไปขนคนมาเพิ่มแล้วเหรอมั้ง ว่าไหม
เออต้องอย่างนั้นแล้ว ต้องไปติด ไอ อาร์ มาด้วยเฮีย ภารกิจนี้คืออะไรวะฆ่าทั้งหมดโอ้โห
อีกกี่ตัว
ยี่สิบแปดตัวยี่สิบเจ็ดตัวละ
หรือ Intel
หึ ก็เปิดไฟฉายเหรอ
ไม่มีไฟฉาย
อู้
ไม่ใช้ไฟฉาย นอกจากใช้ปืนควักปืนพกออก
จัด
ไปขนคนมาเพิ่มดีกว่า
เหี้ย ว่างจัดเลยอะไปเที่ยวไปไปขี่รถเล่นในกรุงเทพแล้วก็กลับพิโลก
เรือ
อ่ะ ตัวไหนเนี่ย
กลางถนน โอ้ต้องไปขนคนมาเพิ่มแล้ว
ไปเกณฑ์มาเลย ตึกนี้เคลียร์อย่าง
Friendlies have been neutralized.
ตัว เดี๋ยว วันนี้พอก่อนนะ
อืม
พอแล้วใช่ไหม
อืมพอก่อน